ตอนแรกอะ เราก็ ลังเลนะว่าจะซื้อแอร์ดีไหมอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าไปข้างนอกอะ แล้วเราคือเราไปนั่งดูทีวีข้างนอกแล้วมันร้อน เราก็เลยแต่เราก็แบบไม่อยากติดอะเพราะว่ามันเปลือง ค่าไฟ ห้องรับแขกเรามันก็กว้างด้วยนะ แล้วก็ถ้าเราติดแอร์เนี่ย มันก็ต้องติด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู แล้วมันก็มันมันก็เปลืองด้วย คือมันมันค่าค่าเครื่องปรับอากาศมันก็แพงเนาะ แล้วก็ ค่าเครื่องปรับอากาศมันแพงแหละ แล้วก็ ค่าไฟอีกอะ เออ คือถ้าเราไปนั่งดูทีวีแบบบางทีเรานั่งดูซีรีส์ยาวๆอะ แล้วเราต้องเปิดแอร์มันร้อนนะ อืม ถ้าเราไปดูตอนหน้าหนาวหรือหน้าฝนอย่างเงี้ยมันก็ได้นะ มันไม่ต้องเปิดแอร์ไง แต่ถ้าหน้าร้อนนี่คือเราไปนั่งดูเนาะ ส่วนใหญ่เราจะดูในห้อง เราก็เลย เปลี่ยนใจไปแบบซื้อทีวีดีกว่า <laughs> ซื้อแบบเป็นสามสองนิ้วนะ ก็ขนาดเล็กกันแหละ แล้วแล้วก็ราคามันลดราคาแล้วก็ไม่แพงด้วย เราก็เลยซื้อมาติดไปในห้อง เมื่อก่อนทีวีเรามันเป็นแบบดิจิตอลไง มันไม่ได้เป็นสมาร์ททีวี อืม เราก็เลยมาติดดูในห้อง คือเมื่อก่อนเราเวลาเราจะดูอะไรเนี่ยซีรีส์อะไรเนี้ยเราจะเราจะจะเข้าไปดูในอ่า อ่าในมือถือนะ เพราะว่าเครื่องเรายังเป็นสมาร์ททีวีอยู่ไอเครื่องเราเป็นดิจิตอลแบบเก่านะ ก็ดูแค่ได้แค่ทีวีดิจิตอลอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจซื้อแบบเป็นสมาร์ททีวีไว้ในห้องนะ <laughs> เพราะว่าในห้องเรามันติดแอร์ มันติดแอร์แล้วแบบเวลาเราดูอะถ้าดูซีรีส์ยาวๆอะมันจะประหยัด แอร์มันจะไม่เปลือง แต่ถ้าเราไปนั่งดูซีรีส์ยาวๆข้างนอกเครื่องข้างนอกมันก็เป็นสมาร์ททีวีอะแต่ว่า มันจะเปลืองแอร์เพราะห้องเรามันใหญ่แล้วเราก็ขี้เกียจทำ ฉากกั้นด้วยอะไรเงี้ยนะ อ่าเราก็เลยเออ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ติดแอร์ข้างนอกแล้วกัน <laughs> เวลาร้อนถ้าอยากดูทีวีก็ดูซีรีส์ยาวๆเนี่ยก็มานั่งดูในห้องอะไรอย่างเงี้ย อืม ปกติถ้าเราดูซีรีส์เนี่ยเราก็ อ่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นถ้าเราจะดูในห้องเราก็จะดูในมือถือนะ เพราะว่าในห้องเรา ในห้องเรามันเมื่อก่อนเป็นทีวีแบบเป็นดิจิตอลไง มันจะมีแต่ข้างนอกที่เป็นสมาร์ททีวีเราก็เลยแต่มันไม่ได้ติดแอร์ <laughs> มันก็มันก็ไอ้นี่กันนะนะ เราก็เลยว่า เออ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่ติดแอร์ข้างนอกแล้ว เพราะว่าเราคิดว่ามันเปลืองอะค่าไฟมันน่าจะหลายพันแหละ ถ้าเราติดแอร์ข้างนอกห้องโถงห้องรับแขกมันจะกว้างไง เราก็เลยซื้อแบบอ่าสมาร์ททีวีแบบว่าสามสิบสองนิ้วมา ก็ราคามันลดราคาอยู่พอดีก็ไม่ไม่แพงอะเนาะ ก็ไปซื้อที่เดอะมอลล์อะไรเงี้ย แล้วก็ ก็พอดีถ้าร้อนก็ติดแอร์อะไรเงี้ย ไอ้ร้อนก็เปิดแอร์ในห้องแล้วก็ดูนี่ไง ดูทีวีในห้องไปเลย แต่ถ้าแบบว่า ข้างนอกก็ตอนไว้ดูตอนที่ว่าเออไปนั่งทานอาหารอะไรเงี้ยไว้ดูตอนนั้นละกัน แต่ถ้าในห้องก็ดูแบบยาวๆไปเลยดูบางทีก็หลับไปเลยอะไรเงี้ยดูแล้วก็ดูก่อนนอนไปเลยเนาะอะไรเงี้ย อืม ก็ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใจละเพราะว่ามันเหมือนว่ามันเป็นผลระยะยาวไง ถ้าเราไปติดแอร์ข้างนอกเนี่ยเราคิดดูแล้วค่าไฟนี่คือ เพราะว่าห้องรับแขกเรามันใหญ่ไง คือแบบว่าห้องรับแขกเรามันจะแบบ มันไม่ใช่มีแค่ห้องห้องรับแขกนะ มันจะติดห้องโถง แล้วมันก็ คือมันก็ติดห้องครัวด้วย มันทะลุถึงกันเลยไง มันก็ไม่ใช่แบบเป็นบ้านใหญ่ไม่ใช่เป็นอะไรหรอก เพียงแต่ว่า มันมันไม่ได้มีผนังกั้นไง มันเป็นห้องที่มันทะลุถึงกันอะบ้านเราก็แบบเป็นหลังเล็กๆนะ แต่ว่าคือห้องรับแขกกับห้องโถงแล้วก็ห้องครัวเราอะมันติดกันเลยอะมันมันไม่มีผนังกั้นไง ถ้าจะติดแอร์ในห้องรับแขกเนี่ยมันก็ต้องทำผนังกั้นเพื่อไม่ให้แอร์ออก เอ่อมันจะได้ประหยัด ตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนใจละเออไม่ติดแอร์ห้องรับแขกแล้วกัน เออซื้อทีวีมาไว้ในห้องเลยถ้าอยากดูแบบ ถ้าร้อนก็เข้ามาดูในห้องเลยอะไรอย่างเงี้ยกัน บางทีอะไรที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดนะอะไรอย่างเงี้ย อืม